หนาวนี่แม่นบ่ผู้ใดที่หน้าลอกหน้าเป็นขุยแต่งหน้าบ่ติดหน้าแห้งมาเด้อมาเด้อมาทางนี้เด้อผลิตภัณฑ์แบรนด์เอของเฮารับจบเพราะว่าหยังว่าติฉันอยากสิบอกว่าบรรดามาดามที่อยู่สวีเดนอยู่ออสเตรเลียอยู่เดนมาร์กแม่นบ่ตอนนี้พากันหลั่งไหลกันสั่งกันหิวไปค่ะหิวไปใส่เพราะว่าหยังตีผลิตภัณฑ์แบรนด์เอของเฮาเหมาะสำหรับเมืองหนาวบอกค่ะทุกคนก็บอกว่าโอ้ยน้องดิวฮูบ่พี่หาใส่ครีมอยู่แถวนี้เบิดเป็นหมื่นมันก็บ่ดีท่อแบรนด์เอดเอาอันนี้ฉันบ่ได้ว่ามานั่งอวยครีมเจ้าของแต่ทุกคนพูดแบบนี้จริงๆขั้นตอนการทาครีมของเฮาก็คือทาน้ำตบแล้วก็ตามด้วยเซรั่มแล้วก็ตามด้วยครีมแล้วก็ฟูอิดแล้วก็ตามด้วยกันแดดค่ะแล้วก็ลงแบบว่าพวกรองพื้นแล้วก็แต่งหน้าได้เลยผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาที่แรกก็ขายอยู่พันเก้าหกสิบแม่นบ่ตอนนี้เหลืออยู่พันห้าร้อยหกสิบบาทยายราคามันคือแรงแท้หญิงลองบวกลบคูณหารเบิ่งเด้อ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทได้ใช้ครีมทั้งเซ็ตใส่ได้ฮอดสี่เดือนบาทนี้โอ้ยตกเดือนละสามร้อยกว่าบาทแต่ได้ใส่ครีมสี่โตนั่นแหมแล้วมันใส่ฮอดสี่เดือนมันสิบ่คุ้มสิไปใส่เอาบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮารับจบในหน้าหนาวเลยค่ะผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ตอตอร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยอันนั้นมีปลายทางเด้อมื้อนี้ไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำก็ตื่นขึ้นมาใส่บาตรแต่เช้าเลยเด้บ่เป็นหยังดอกที่ตื่นแต่เช้าเพราะว่ายังตีปวดขี้ค่ะ <laughs> จากนั้นแม่นบ่ก็สิมีปู่ที่อยู่ในบ้านนั่นล่ะเขาเจ้ามาซื้อบอกพร้าวค่ะพอปู่ก็ไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำก็เลยไปทำการต่อยลงมาอุ้ยต่อยลงมาสองส้วมสามส้วมพุ่นเด้ยายส้วมมันคืออะไรก็คือทลายค่ะแต่ว่าแม่ยาเบิ่งแล้วแม่นบ่บ่คักใจค่ะคุณนายชมพู่ก็ไปต่อยเอาเองอันนี้บอกพร้าวน้ำหอมแท้เลยได้หญิงเพราะว่าหยังตีมันบ่ได้แซ่บแค่น้ำเด้ค่ะนวลมันก็ยังแซ่บเลยหลายคนก็สิทวงอีกแม่นบ่บัดนี้เอายายบอกพร้าวน้ำหอมมันยังคือต้นสูงแท้แต่กี้มันก็บ่สูงปานนี้ดอกมันต้นเพียงแอวนี่ล่ะบัดที่นี่มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ <laughs> แต่ว่าบอกเลยว่าต้นมะพร้าวต้นนี้โอ้ยความแซ่บความหอมยืนหนึ่งค่ะเพราะว่ามันเป็นของเจ้าของที่เก่าที่เขาเจ้าแบบว่าก่อนสิขายให้แม่ย่าน่ะนะเพิ่นปลูกไว้นั่นน่ะตอนเพิ่นสิขายที่ให้แม่ย่าน่ะเพิ่นเสียดายต้นมะพร้าวต้นนี้ว่าซั่นแม่ย่าว่าน่ะตอนที่เพิ่นขายที่ให้แม่ย่าฉันเนาะเพิ่นบ่หำเฮียหำฮ้อนน้ำหยังได้หญิงเพิ่นหำเฮียหำฮ้อนน้ำต้นบักพร้าวเพราะว่ามันเป็นต้นบักพร้าวน้ำหอมแท้ๆแม่แม่ย่าแล้วก็เว้าสู่ฟังเนาะว่าเจ้าของที่เก่าน่ะเพิ่นหำเฮียหำฮ้อนเพิ่นว่าคันข่อยก้นต้นมันไปน้ำใดข่อยก้นไปน้ำแล้วเด้ว่าซั่นว่า <laughs> แล้วฉันก็เว้าให้แม่ย่าฟังว่าแม่ฮู้บ่น้องอัดนั่นน่ะเวลาแบบว่าไปกินร้านอาหารน่ะซื้อกินด้วยร้อยกว่าบาทพุ่นเด้แม่ย่าวางได้ฮู้บ่สู่ลงไประยองอีกมื้อใดโอเคเอาไปฝากคุณนายเลยเด้อเอาไปฝากเป็นกระสอบเลยว่าซั่นว่าเพราะว่าหยังตีบ้านเฮานั่นน่ะเวลาคนมาซื้อนั่นน่ะแม่ย่าขายหน่วยละสิบบาทยี่สิบบาทนึงเนาะหญิง <laughs> หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วแม่นบ่กับมื้อวานนี่แหละฉันจนลืมมื้อลืมเว้นค่ะคุณหมอก็โทรมานัดให้ไปตรวจตาหลังเฮ็ดเลสิกสามเดือนมื้อนี้เฮาก็สิมากันสามคนเพราะว่าน้องมิวบ่ได้มานำเด้เพราะว่าน้องมิวไปโรงเรียนก็สิมีดินแดนฉันอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำนั่นล่ะระหว่างทางเพิ่นก็รับมานำรถแม่นบ่รับหมายว่าใกล้ๆสิเข้าขอนแก่นน่ะหญิงเอ้ยโอ้ยต้องรอให้ลูกตื่นก่อนก็ซั่นมันสิงอแงแต่ว่าตื่นขึ้นมาก็นอนบ่ซื่นคือเก่าก็งอแงคือเก่าสัวสิจูนกันติดค่ะสัวองค์สิลง <laughs> จากนั้นแม่นบ่แม่ก็เข้าไปตรวจตาบัดนี้เพิ่นก็อยู่นำพ่อพ่อก็พาล้อหนีล้อย่างเล่นอ้อมโรงพยาบาลขอนแก่นรามอยู่อยากสิบอกว่าแล่นหน้าแล่นหลังกรีดกราดบ่อยู่ซื่อๆจักเที่ยเว้าก็เสียงดังฮ้องก็เสียงดังไห้นี่แฮงเสียงดังคักโอ้ยโตตุนเอ้ยมาหาคุณหมอมื้อนี้ก็บ่ได้มีอีหยังค่ะคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้ให้ยาไปหยอดอีกแล้วนะตอนนี้สายตาก็ดีสายตาปกติมากแล้วต่อจากนี้ไปคุณหมอก็บ่ได้นัดอีกแล้วค่ะเพราะว่าสายตาปกติโอเคแล้วเย่เย่บาดที่นี่กลับบ้านได้บัดนี้โตตุนยังบ่ทันได้อยากเมียได้หญิงบอกอันนี้ที่แรกคันไปไสนี่ย่านเด้แต่ว่าคันได้ไปลึงแล้วนี่บ่อยากกลับบ่อยากเมียค่ะเพื่อนกับการเล่น แล้วมื้อนี้ก่อนสิมาก็บอกน้องมิวไว้เลยเด้ว่ามื้อนี้นะแม่สิไปเข้าในเมืองไปตรวจตานางวางใดฮู้บ่อย่าลืมซื้อชูชีมาฝากหนูนะแม่ว่าซั่นว่าตอนนี้น้องมิวมักกินแซลมอนบ่คักแล้วบัดนี้แฮงถ้าเป็นแซลมอนดิบนะหญิงนางมักมักแฮงเห็นลูกสาวมักแบบนี้โอ้ยอีนี่จัดไปให้เลยค่ะสามร้อยกว่าบาทจุกๆ <laughs> บ่ดอกก็บ่ได้ซื้อไปให้แค่ไทเฮียนดอกเพราะว่าย่าเฒ่าก็มักกินคือกันสิซื้อไปสู่ย่าเฒ่ากินพร้อมบรรยากาศบ้านเฮาช่วงนี้ก็หนาวแล้วอากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วเว้ยอยากสิบอกว่ายามมื้อเช้านี่จังก็บ่อาบน้ำเด้อค่ะบ่เอาชีวิตอันน้อยๆไปเสี่ยวกับน้ำสามขันเด็ดขาด <laughs> ยายปกติเจ้าก็บ่อาบเออแม่กลับมาฮอดอ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับฟ้าวจัดแต่งแบ่งบ่ายเอาซูชิไปฝากย่าเฒ่าก็คือเก่าแม่นมันเอาแม่นหยังมาให้กูล่ะว่าซั่นว่ากูสิกินเป็นบ่โอ้ยซื้อมาให้เจ้าว่าจักรอบแล้วก็จมสุกรอบจมสุกรอบก็กินทุกรอบกินแล้วแล้วจังย่องว่าแซ่บนี่แหละคือย่าเฒ่าคือกันกับแม่ย่าฉันเปียยามเอาหยังให้กินนี่เอ้ยบ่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 แม่บ่เอาแม่บ่กินมันแปลกมันแปลกคำว่ามันแปลกก็คือเกี่ยงมินลินคือกัน <laughs> ระหว่างทางกลับมาก็จอดซื้อไก่ย่างเขาสวนกวางคือเก่าแต่ว่าณตอนนี้เด้อหญิงคันฉันสิซื้อไก่ย่างฉันสิซื้อร้านน้อยๆเด้ร้านที่ว่าแบบว่าเขามีไก่บ่กี่โตนั่นนะเพราะว่าหยังตีเคยเจอประสบการณ์มาแล้วค่ะเจอประสบการณ์ที่แบบว่าร้านดังๆร้านใหญ่ๆแม่นบ่ที่เขาย่างไว้เป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบโตหรือว่าเป็นร้อยๆโตหญิงฉันเจอไก่เก่าฉันศูนย์ว่าสัตว์แด่ฉันก็บ่ขอเอ่ยซื้อดอกว่าเพราะว่าหยังตีฉันย่านเขาฟ้อง <laughs> แล้วมันศูนย์แม่หญิงเป็นหยังคือต้องเอาไก่เก่ามาขายเข้าใจอยู่ว่าอยากขายแบบว่าเอาจำนวนแต่ว่าไก่มันเป็นไก่ค้างคืนแล้วมันก็แห้งจังซี่นะคู่มื้อนี้เฮาก็เลยอุดหนุนร้านน้อยๆค่ะร้านที่แบบว่ามีไก่ขึ้นย่างบ่กี่โตห้าหกโตแบบเนี้ยรับรองเป็นไก่ใหม่แล้วฉันก็ได้ร้านประจำแล้วเดี๋ยวว่างๆฉันสิถ่ายรีวิวมาให้เบิ่งเด้อแล้วบัดที่นี่คันไปซื้อร้านดังก็ตัวละร้อยห้าสิบ
แล้ว
ร้อยหกสิบพุ่นเนาะแต่ว่าร้านแบบนี้ตัวละร้อยสิบบาทเองค่ะบอกเลยว่าได้ไก่เขาสวนกวางแบบว่าแซ่บๆฉ่ำๆเลยมื้อหน้าฉันสิถ่ายพิกัดร้านให้เบิ่งเด้อ
เดี๋ยว